สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊หมูมากับเมนูเอ็นไก่ทอดคั่วพริกเกลือ เอ็นไก่กรุบๆผัดกับพริกเกลือรสชาติเค็มเผ็ดถึงใจ จะทำทานเป็นกับข้าวก็ดี หรือทำทานเป็นกับแกล้มกินกับน้ำลำไยก็เลิศจ้า เจ๊หมูหมักเอ็นไก่จนได้รสชาติหอมกลมกล่อมกำลังดี รสชาติเค็มหน่อยๆ ไก่กรุบเคี้ยวเพลินๆเป็นตาแซ่บมากแม่ จะทำกินเพลินๆที่บ้านหรือทำขายเจ๊หมูก็ว่าเลิศนะจ๊ะ เอาล่ะไม่รอช้าเราไปจดวัตถุดิบแล้วเข้าครัวกันเลยจ้า มาเริ่มที่ขั้นตอนแรก ใส่เอ็นไก่ลงในภาชนะผสม ซอสหอยนางรม คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่แป้งทอดกรอบ งา น้ำโซดา คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วเตรียมไปทอดกันเลย ขั้นตอนการทอด ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเยอะๆเลยนะจ๊ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วใส่เอ็นข้อไก่ลงไป คนไปเรื่อยๆจนเอ็นข้อไก่มีสีเหลืองสุกน่าทานได้เลย เมื่อเอ็นข้อไก่สุกดีแล้วนำขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยจ้ะ มาต่อที่ขั้นตอนการคั่ว ใส่น้ำมันลงในกระทะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมสับลงไป ผัดให้กระเทียมเหลืองหอมนะจ๊ะ ใส่รากผักชีซอย พริกซอย ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีใส่เอ็นข้อไก่ที่ทอดไว้ลงไปเลยจ้ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะ เมื่อเข้ากันดีกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน ปรุงรสเล็กน้อยด้วยซอสปรุงรส น้ำตาลทราย เกลือป่น ผัดส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ เตรียมไปจัดเสิร์ฟกันเลย มาจอยจ้าเมนูเอ็นไก่ทอดคั่วพริกเกลือ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือกินเป็นกับแกล้มก็ได้หมด จดสูตรทำตามแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ ว่าชอบกันหรือเปล่าจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ